หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือได้ยินคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าแต่มันคืออะไรกันแน่ บุหรี่ไฟฟ้าคืออุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่ทำความร้อนให้น้ำยาที่มีนิโคตินกลายเป็นควันเพื่อสูดเข้าไปในร่างกาย หลายคนคิดว่าปลอดภัยกว่า แต่จริงๆ แล้วยังเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ปอด และทำให้ติดนิโคตินไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดา บุหรี่ไฟฟ้าอาจดูเท่ แต่แท้จริงนิโคตินทำลายสมอง ทำให้เสียสมาธิ คิดช้า และติดง่าย บุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อร่างกายมากมาย เพราะบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษและนิโคตินที่ทำลายสุขภาพโดยตรง คนที่สูบเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอด ปอดอักเสบ โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง อีกทั้งยังทำให้สมองเสพติดง่าย มีผลต่อการเรียนรู้และการตัดสินใจ พระราชบัญญัติ ศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ ที่บัญญัติว่าผู้ใดนำเข้าของที่ผ่านหรือกำลังผ่านพิธีการทางศุลกากรเข้าในราชอาณาจักร หรือส่งของดังกล่าวออกไปนอกราชอาณาจักร หรือนำของเข้าเพื่อการผ่านแดน หรือการถ่ายลำเลียงโดยหลีกเลี่ยงข้อจำกัด หรือข้อห้ามอันเกี่ยวกับของนั้น ซึ่งความผิดที่ผู้มีไว้ในครอบครองซึ่งของที่มิได้ผ่านพิธีการศุลกากรจะได้รับคือ ความผิดฐานสนับสนุนการกระทำความผิด ราชบัญญัติ ศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสี่สิบหก ใช้สำหรับกรณีของผู้ที่ช่วยซ่อนเร้น ซื้อ รับไว้ หรือมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง ทั้งที่รู้อยู่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นของที่ห้ามนำเข้ามาประเทศไทย ต้องถือว่ามีความผิดเช่นกัน ซึ่งหากถูกจับกุมดำเนินคดีต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำ ทั้งปรับ ตามคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดว่าบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสินค้าที่ห้ามขายหรือให้บริการ ซึ่งกำหนดโทษสำหรับผู้ประกอบธุรกิจทั่วไป ให้จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากผู้ที่กระทำผิดเป็นผู้ประกอบธุรกิจในฐานะผู้ผลิต ผู้สั่ง หรือผู้ที่นำเข้ามาเพื่อขาย ต้องรับโทษเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เลิกวันนี้เพื่อคนที่คุณรัก สุขภาพดีไม่มีขายที่ไหน แต่สร้างได้ด้วยการเลิกบุหรี่ไฟฟ้า เลือกเพื่ออนาคต เลือกเพื่อคนที่รัก